คือให้อ่ะพวกเขาก็ไม่เอา เพราะเหมือนทุกคนที่มาช่วยอ่ะเขาเหมือนช่วยด้วยใจหมดเลย ก็อยากเห็นเราอ่ะเฮ้ยหมดหนี้ไวๆซึ่งหนูก็ดีใจนะที่แบบพวกพี่เขาจะช่วยถึงแม้จะไม่เต็มใจก็ตามล้อเล่น
รีบหมดนะรีบหมดรีบหมดรีบหมด
คือทุกคนอะในบ้านอะพอนั่งอยู่ทุกคนจะชอบเฮฮาสนุกสนานอย่างพี่ปุ๊กเนี่ยชีจะช่วยไปตามนาราถ่ายอันนู้นสิอันนี้สิมาถ่ายกัน ตั้งแต่ก่อนจะเป็นนี่แหละพี่ปุ๊กอะถ่ายทุกตัวถ่ายได้หมดเลยอย่างเงี้ยช่วยเรามาตลอด
วันนี้7คลิปแล้วนะครับเมื่อกี้7 คลิปแล้ว
โอ้
อันนี้คือจะรายงานแต่แบบว่าที่ได้ไปเก็บเงินเหรอ
ใช่ชอบเก็บเดี๋ยวเขาก็คงหมดก็คงรวบหนูทีเดียวแหละ
จริงๆนารามีวิธีคิดยังไงสมมติว่าคนมากินข้าวบ้านเราเราจะต้องเตรียมคอนเทนต์แต่ละคนยังไงบ้าง
คือแต่ละคนเนี่ยเราต้องคิดเลยว่าเฮ้ยใครเขาชอบอะไรหมายถึงว่า ชอบแกล้งเราต้องแกล้งเขาอยู่แล้ว ชอบกินข้าวก็เอาออกจากข้าวบ้างเอาออกมาจากข้างๆบ้างอะไรอย่างเงี้ย แกล้งไปทุกอย่างเลยรถขยะบ้างจอดรถหน้าบ้านให้เขาไปดูบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็ตกใจกัน
คือเพื่อนไปถึงบ้านเนี่ยมันจะยกตะกร้ามาเลยแล้วมีสินค้านะประมาณ300แบรนด์อ่ะ
เออ
มันยกแบบนั้นเลย
ถึงเวลา300แบรนด์คิดเอาว่าของจะเยอะแค่ไหนเวอร์
เออ
20 30แค่นั้นไม่ถึง
จริงๆพอนาราในคอนเทนต์แต่ละคอนเทนต์อะกลัวคนมองไปว่ามันตอนแรกคิดว่าสงสารแต่จริงๆแล้วมันคือคอนเทนต์ตอนแรกที่มีอยู่
คือคนเริ่มไม่เชื่อเราแล้วว่าไหนจริงอันไหนปลอมอะไรอย่างเงี้ย
คือหนูว่าเคยโพสต์หาจริงคือ ยายหนูว่าไม่สบายใช่ไหมคะแล้วหนูโพสต์หายาที่จะรักษายายคนคิดว่าเราคอนเทนต์อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยถามว่าเรากังวลไหมเรากังวลนะเพราะวันนี้วันไหนเดี๋ยวมันจะเกิดเรื่องที่จริงขึ้นมา
เออ
จะไม่มีใครเชื่อเรา บางทีแบบว่าเราทะเลาะกับคนจริงๆนะกลายเป็นว่าเฮ้ยคนเริ่มเชื่อแล้วกลายเป็นเรื่องนี้ไปเลย ให้เป็นเรื่องตลกไปเลยกลัวว่าวันหนึ่งอีดอกถ้ามีเรื่องจริงขึ้นมาเนี่ยกูไม่มีใครเชื่อกูแล้วแน่นอนจะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วมันต้องแยกแยะหรือแจ้งให้ทราบยังไงว่าถ้าอันนี้คือเรื่องจริงอันนี้คือคอนเทนต์
หนูเชื่อว่าอะไรที่มันไม่มีอะไรขายของข้างหลังอ่ะ เขาจะเชื่อแล้วว่าเป็นเรื่องจริง อย่างกรณีที่ผ่านมาเอ้ยอีนามันเอาจริงว่ะ
อ่า
ไม่มีขายของแล้วเนี่ย
อ่า
ประมาณวันหนึ่งอ่ะคือสมมติถ้าถูกรถชนตายก็คือตายก่อนถึงจะเชื่ออะไรอย่างเงี้ย
แต่กว่ามันจะดูว่ามีขายของไม่ขายของมันต้องดูให้ครบ2-3 นาทีไปแล้วนะ
ใช่อย่างล่าสุดเรื่องการซื้อบ้าน
เออ
คนก็แชร์เต็มเยอะว่ะ เรื่องซื้อบ้านที่บอกว่า ทุกคนดีใจบอกว่าอีนาเขาเลยซื้อบ้านอะไรเป็นการรีวิวโครงการบ้านแล้วคิดว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงการรีวิวโครงการบ้านหนูรู้สึกว่าการรีวิวสมัยเนี้ยเราจะทำไงให้คนแชร์และให้เจ้าของแบรนด์ถูกใจมากที่สุดและให้คนแชร์เยอะ เราก็เลยว่าเราบอกเราแอบซื้อบ้านแม่เราสังเกตเลยนะว่าใน YouTube เราทำ research ก่อนเวลาใน YouTube ถ้าใครทำรายการเปิดบ้านหรือเนี่ยคนชอบ
เออ
คนที่จะมีเงินอ่ะคนจนแล้วมามีเงินเนี่ยสิ่งแรกที่เขาอยากมีเลยคือบ้านบ้านมันเป็นตัวชี้วัดทำให้เราฐานะดีขึ้น
เออ
พอเราได้ซื้อบ้านเฮ้ยคนต้องชอบพอปุ๊บคนแชร์เยอะเราก็มีคลิปต่อเลยว่านี่ไม่ใช่บ้านฉัน
อ๋อ
มันกลายเป็นว่าเฮ้ย บ้านเขาขายได้นะ34 ล้าน
เออ
จริงเหรอ
เออ
งั้นเธอก็ได้ล้านหนึ่งสิงั้นเธอ
เอ็งเกตมันดีขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่เราต้องได้ล้านหนึ่งเดี๋ยวเขาจะเรียกรับไปเอาเพราะจะบอกว่า34ล้านมันขายยากนะแต่พอเราขายได้เราก็รู้สึกว่าโอเคมันเป็นการตลาดอย่างหนึ่งที่ทำให้สิ่งคนมองเห็นเยอะหนูรู้สึกว่าไม่ว่าเราจะขายของอะไรบนโลกใบนี้ทุกวันนี้
ก็ได้ล้านหนึ่ง เออ
เขาเน้นให้คนมองเห็นเยอะและสุดท้ายคนจะซื้อไม่ซื้อเขาจะตัดสินใจเองต่อให้สินค้าดีแค่ไหนแล้วถ้าของมันไม่ดังหรือไม่มีคนรู้จักคนก็ไม่ซื้อ
เอาแสดงว่าลูกค้าชอบอะไรแนวๆแบบนี้
หนูรู้สึกว่าลูกค้าไม่ได้ชอบหรอกแต่เราถนัด เราถนัดแนวนี้ซึ่งก็มีลูกค้าหลายคนอาจจะชอบรีวิวต่างๆเลยก็ได้
อ่า
มีหลายคนแม่เราพูดตรงว่าเรื่องการทำการตลาดเนี่ยมีหลายแบบหลายแบรนด์หนูก็สามารถทำได้แต่หนูว่าถนัดแนวนี้เรารู้สึกว่ายุคสมัยเนี้ยมันเป็นยุคสมัยที่คนชอบอะไรจริงๆจังๆชอบความ real อะไรอย่างเงี้ยพออะไรที่เป็น real จริงๆจังๆคนจะให้ความสนใจมากกว่าอะไรที่มันต้องมาขายของแบบ คนก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้วอะทุกวันนี้ก็ยุคเศรษฐกิจมันแย่คนจะควักเงินออกไปซื้อของสักอย่างเนี่ยมันยากนะแล้วเราจะทำยังไงให้ชนะเศรษฐกิจล่ะเราก็ต้องแข่งกับเศรษฐกิจแค่นั้นเองง่ายๆ
แล้วอย่างเรื่องบ้านคุณเชื่อเขาไหมตอนนั้น
คือจะบอกว่าตอนนั้นหนูอยู่กับแก๊งเลยอยู่ในแก๊งนาราไม่ได้อยู่ ทุกคนคุยกันว่าเป็นเรื่องจริง
เออ
คือหนูเนี่ยมั่นใจมากว่าเป็นเรื่องจริงเพราะว่าแบบก็อยู่เห็นน้องทำงานได้เงินเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็ใช้หนี้ก็เอ้ยมั่นใจว่าไงมันก็ต้องดาวให้แม่มันแน่นอน
เออ เออเออ
มั่นใจจนกระทั่งแบบ จนคนเอามาลงแล้วไม่ใช่หนูก็ยังบอกว่าใช่
เออ
ใช่แน่นอนในกลุ่มเป็น10คนคุยว่าใช่
เออ
จนคลิปออกมาคือด่ามันในใจเหมือนกันแต่ว่าไม่รู้ทำไงดีอะ
เออ
แล้วคนที่ซื้ออะเขาคงซื้อให้มันจบๆไปจะได้ไม่ต้องรีวิวแล้ว
แป๊บนึงบ้านมันไม่ใช่
บ้านนะ 33 ล้าน
บ้านนะคะมันไม่ใช่ขนมถังแตก
คือคนจะเมนตลอดว่ามาเดี๋ยวซื้อแล้วเอาให้มันจบๆไป
ใช
เออ่
แล้วก็รู้สึกว่าโอเคแต่ว่าหนูยังไม่ซื้อแน่นอนหนูบอกว่าต่อให้กลับมามีเงินอีกครั้งนึงนะก็คงไม่ได้ซื้อบ้านหลังใหญ่เท่านั้นนะเพราะต้องพูดตรงว่าหนูเคยผ่านในจุดที่ตัวเองอ่ะเคยมีมันทุกอย่างแล้ว แล้วตอนนี้มันเจอเรื่องราวมาหลายๆอย่างแล้วมันสอนหนูมันทำให้หนูรู้สึกว่าไม่ได้อยากจะกลับไปอยู่ในจุดบ้านหลังใหญ่ๆแล้วรู้สึกว่าเคยมีบ้านหลังใหญ่มันอยู่ไปก็ไม่ได้มีความสุขจริงๆอยู่แค่ขอแค่ หมดหนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่กับครอบครัวแค่นี้หนูรู้สึกว่ามีความสุขมากกว่าอีก
อานาราขออนุญาตถามอีกหนึ่งเรื่องที่เราโอนเงินไปช่วยแล้วคนมาบอกว่าทำไมไม่เอาไปใช้หนี้มากกว่าช่วยเหลือ
อ๋อ ใช่ เอางี้แน่นอนมันต้องมีดราม่าอยู่แล้วหนูพูดตรงว่าทุกวันนี้ หนูว่าจะใช้หนี้เดือนละ1,400,000 บาท
อืม
แต่หนูต้องหาให้ได้เดือนละ6 ล้านเดือนละ2 ล้านเพื่อจะเก็บ 600,000 600,000เนี้ยหนูว่าเก็บ
อืม อืม
standby ตัวเองไว้เพื่ออะไรเพื่อว่าวันหนึ่งอะ สมมติวันนี้แม่หนูอะเป็นอะไรขึ้นมา
ใครได้ป่วย
หนูทักไปขอยืมคนอื่นอะไม่มีใครให้ยืมแน่นอนเพราะเราเคยผ่านจุดที่เราเคยเดือดร้อนแล้ว และเราไปขอยืมอะไม่มีใครให้เราหนูเก็บเงินตรงนี้ standby ไว้ตลอดหรือว่าวันหนึ่งหนูอาจจะมีอะไรผิดพลาดหนูก็จะเอาเงินตรงนี้ไป standby แต่ถ้าหนูเก็บครบระยะเวลา2 ปีแล้วแล้วหนูมีธุรกิจที่เติบโตขึ้นระยะ2 ปีนั้นที่หนูครบกำหนดการใช้หนี้แล้วหนูก็เลยรู้สึกว่าโอเค2 ปีจะไม่มีเรื่องอะไรเลยนะฉันจะเอาเงินตรงนี้คืนกับผู้เสียหายทั้งหมด และฉันน่ะถือว่าเงินก้อนฉันมีตรงนี้คืนแล้วก็คือวันที่ปิดหนี้นารา แต่ถ้าสมมติระหว่างทางหนูมีอะไรเดือดร้อนล่ะหนูไปขอช่วยเหลือใครไม่มีใครให้ยืมแค่นั้นเองแล้วก็อีกเรื่องนึงเกินโอนทำเรารู้สึกว่าเราเห็นใจถ้าใครติดตามนาราเป็นคนช่วยเหลือคนมาตลอดอยู่แล้วไม่แม้กระทั่งช่วยแบบออกหน้าไม่ออกหน้ามีหมดแต่พอเราตกบ้านเมืองเราเดือดร้อนอ่ะหนูรู้สึกหนูเสียใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเป็น อะไรที่เป็นวงกว้างและเราสามารถช่วยได้เราต้องเป็นส่วนหนึ่งหนูเป็นคนแรกๆที่ออกมาโอนเงินเลย
อืม อืม
พอเราโอนเสร็จแล้วเนี่ย100,000เนี่ยหนึ่งโอเคเดือนนั้นเราใช้หนี้เจ้าหนี้หมดแล้วสองเนี่ยมันเป็นเงินเราเงินที่มาหาด้วยอาชีพสุจริต ตั้งใจหามาและถ้าเราเอาเงินตรงนี้ไปช่วยเหลือคนน่ะและให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นเราก็โอเคแล้วเราไม่ได้ไปจ่ายค่าบริจาคให้กับมูลนิธิกันจอมพลัง ให้เขาได้รู้สึกว่า เงินที่เราช่วยไปเนี่ยมันช่วยได้จริง ๆ นะอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกโอเคอะแม่
ที่จริงพอเราทำคลิปไปเรากลัวคนมองไปอย่างเมื่อกี้บอกว่ากลัวคนไม่เชื่อกลัวมองเราเป็นเด็กเลี้ยงแกะเพราะว่าคลิปมันค่อนข้างที่แบบ pattern มันซ้ำๆกัน
เออหนูรู้สึกว่าคนชินกับนาราแล้วแรกๆคนอาจจะหมั่นไส้แต่ว่าหนูรู้สึกว่าคนชิน คนมองเป็นเรื่องสนุก แต่ก็จะมีคนที่แบบว่าเฮ้ยแบบ อีนาราแกล้งเกินไปมันมีอยู่แล้วแม่มุมมองบนโลกใบนี้มีทั้งคนชอบคนไม่ชอบเราหนูอยู่ตรงนี้มา7 ปีแล้วว่าหนูรู้สึกหนูชินอะไรกับพวกเนี้ยแล้วสิ่งที่หนูทำที่สุดคือหนูทำให้คนที่จ้างงานเราเนี่ยถูกใจ แล้วก็ยังมี FC ที่ชอบเราเยอะ วันใดที่หนูจะปรับเปลี่ยนคือวันที่คนไม่ชอบเราอะเยอะมากกว่าคนที่ชอบ ส่วนคนที่ชอบเราเยอะกว่าคนที่ไม่ชอบเราเนี่ยหนูว่ามันทำต่อไปมันดีที่สุดแสดงว่าผลลัพธ์ที่เราทำเนี่ยมันดีกับตัวเราและหลาย ๆ คนด้วย
ลูกค้าที่มาจ้างกันพอมันออกมาแล้วเขามี feedback กลับมาอย่างไรบ้างกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
เขาชอบคือทุกอย่างหนูไต่ตอง ความคิดที่ออกมาเนี่ยเรามีการผ่านการคิดแล้ว เพราะเราเคยผ่านจุดที่มันพังมาแล้วไงเราคิดว่าเอ้ยมันจะกระทบกับใครไหมสิ่งที่เราจะไม่เล่นเลยก็คือ สีผิวเด็กอะไรอย่างเงี้ยที่มันกระทบใช่อะไรเงี้ยเราจะไม่เล่นเลยเพราะรู้สึกว่ามันจะกระทบกับใครหลาย
ความเหยียดหรือว่าอะไร
ๆ ฝ่าย เราเล่นนี่พอเล่นได้ แล้วก็เล่นรู้สึกว่ามันไม่กระทบใครแค่นั้นเองรู้สึกสิ่งที่เราเอาออกไปอ่ะมันอาจจะไม่กระทบใครมาก เพราะอย่างโลงศพมีดราม่าไปดราม่าว่าเอ้ยคุณแก่ไปนอนในนั้นอ่ะสงสารเขาคนแก่เต็มใจไป อะไรเป็น feel วันนี้รู้สึกว่าคนที่มาเล่นกับเราเต็มใจแล้วแค่นี้เราก็มีความสุขที่สุดแล้วไม่ได้มานั่ง
แล้วน้องให้ค่าจ้างทุกคนนะคะให้ค่าจ้าง
ให้ค่าจ้างทุกคนเพราะว่า
แต่พวกเราไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ถามได้เป็นเพื่อนในกลุ่มๆเนี่ยใครที่โดนใช้เยอะที่สุด
ใช้เยอะที่สุดนะอันดับหนึ่งกะทิ
อ่า
สองปิกลี่สามโปกรอนสี่พี่มิก
อ่า
ห้าผอแตงโม
อ่า
ทำไมอ่ะเขามีอะไรกันอยู่ใน
ใช่
อยู่บ้านเดียวกัน
ห้าคน
อยู่บ้านเดียวกันเนี่ย
อ่
ใช่อยู่
อ๋อจับ
า
บ้านกัน
จ่ายใช้สอยง่าย
จะวนกันไป
ใช่แล้วก่อนจะแบบว่าใครมาหนูก็จับถ่ายเลยกันมาก็จับถ่ายเลย ใช
เออ่
เพราะว่าก็ต้องขอขอบคุณทุกพี่เขาที่คอยช่วยเหลือมาตลอด
สบายมากสบายมาก
ให้นาราฝากถึงคนที่ดูคลิปเราแม้เขาจะด่าแต่เขาก็ดูจนจบ
ใช่ก็ฝากด้วยแล้วกันนะแม่เนาะทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้เราเจอแต่เรื่องเครียดแล้วไม่อยากให้แม่เนี่ยเครียดอะไรเลย แล้วก็รู้สึกว่าอยากให้ทุกอย่างมันเป็นเรื่องตลกมันเป็นสนุกตลกเฮฮาดูแล้วมีความสุขแม่จะไปคิดอะไรจริงจังมากชีวิตนี้คนเราเกิดมาให้ความสุขมันอยู่กับเรานิดเดียว แต่ความทุกข์มันอยู่กับเรานาน
เออ
เก็บความสุขไปเยอะๆแม่ตายไปเอาไปไม่ได้หรอกนะ ตายไปวัวควายเหลือแต่หนังก็ได้ยินไปแล้วเนี่ย
คำคม
อัปเดตเรื่องความรักนิด
ความรัก
ถาม
นึง
ยังไง
นาราก่อนสรุปยังไงเขายังไง
เอา
กับแฟนเขาอดีตแฟนเขา
คนเราคนนอกกับเขายังไง
เขาเลิกกันจริงนะ
มันคือยังไง
เออ
แต่เหมือนเขายังทำธุรกิจ
แต่ที่ทำแต่คลิปที่ออกมาดูเหมือนจริงไม่จริงมากงงไปหมดแล้วนะ
คือเขายังไม่เหมือนเป็นเพื่อนอันนี้เขาตอบเองดีกว่า
ไม่เลิกกันจริงแต่ทำธุรกิจด้วยกันนะครับเปิดบริษัทด้วยกันเป็นเขาเรียกว่าเหมือนเป็น partner กันนะครับเพราะว่าเหมือนหุ้นของบริษัทสองบริษัทเนี่ยแบ่งครึ่งกัน
เออ
ก่อนหน้านี้มันทำใจลำบากมากเพราะไม่มีการเจอหน้ากันเลยแทบจะแบบว่า
เดือนแรกแค่หนูว่าหนูแค่เดือนแรกค่ะตอนนี้มันปีกว่าแล้วก็
โอ้
ไวไปปีกว่าแล้วค่ะก็ ชินแล้วค่ะปกติแล้วชินแล้ว
เออ
ใช่ใช่ปีกว่าแล้วแล้วก็เจอกันอาทิตย์ละ2 วันค่ะ
แต่คือด้วยความแบบคิดคนเขาก็เหมือนแบบ คิดว่ามันจริงๆมันแบบกลับมาดีกันแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออ
มันคือคอนเทนต์หรือเปล่าที่แบบว่าจะพ่อแม่แง่งอน
ไม่อันนี้เลิกจริงเพราะว่าตอนก่อนหนูจะบอกว่าเลิกกันเนี่ยก็ผ่านมา3 เดือนถึงจะประกาศว่าเลิกกันเพราะฉะนั้นหนูว่าหนูชัวร์แล้วถึงประกาศอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนนี้แบบเขาก็มีแฟนแล้วหนูก็มีแฟนแล้วค่ะ
อุ้ย
อุ้ยอันนี้ประกาศครั้งแรกเลยว่ามีแฟนแล้ว
เดี๋ยวพูดเล่นเดี๋ยวพูดเล่นไม่รู้เหมือนกันไม่รู้
อ้าว
นาคุณนาราว่าไงคะ
ยังไง ยังไงดารายังไง
คือพวกเราตอบว่าพวกเราไม่มีแฟนหรอกค่ะเพราะเรา เที่ยวบาร์โฮสอะค่ะ
หนูไม่เคยไป
เขา
ไม่
คืออย่างงี้หนูจะบอกพี่ตลอดว่า
เขาเห
ความรักที่ดีมันหายากเขาก็แฟนเก่าเขามา10
เออ
กว่าปี
เออ
เวลาจะไปหาคนใหม่อ่ะที่มันดีกว่าคนเก่ามันยากอยู่แล้ว
เออ
เราสัญญากับสองคนว่าเราจะไม่มีแฟน
เออ
เที่ยวบาร์โฮสให้มันมีความสุขที่สุด
เออ
ไม่ต้องแอบแม่
ซึ่งวันนี้จะเป็นงานเที่ยวโบครั้งแรกถูกไหม
อ้าว
เขาจะพาไปเที่ยวครั้งแรกวันนี้ค่ะ
คือแบบ พี่สาวจะสอนเราตลอดว่าการที่เที่ยวอ่ะมันหนูจะบอกว่าแม่อย่าเพิ่งมีใครไม่อยากให้มีใครและนางก็จะสอนตลอดว่าอย่าเพิ่งมีใครการเที่ยวบาร์โฮสอ่ะ เขาจะพาหนูไปแต่เขาไม่ยุ่งเลยเลยนะ
เออ
เขาเห็นว่าเราทำงานเหนื่อยให้เรามีความสุขอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วหนูรู้สึกว่ามันเป็นแรงฮิวใจแม่เชื่อปะเราถ้าหนูเป็นคนผู้ชายหนูต้องเทให้มันจบคืนนี้แล้วต้องเสียใจทีหลังคืนดีที่สุด
แต่เมื่อกี้บอกเขาไม่เคยไปเขาจะไปคืนนี้คืนแรก
ไม่เคยไปจริง
ก็โกหกเลยแม่โกหกแล้ว
ๆไม่โกหกไม่โกหกวันนี้นาราจะพาหนูไปครั้งแรกถูกไหมถูกไหมเออ
โกหก
จริงจริงไหมที่เขาแซวกันว่ามันหึงเพราะว่าเราไปเที่ยวบาร์โฮส
คือไม่ได้ถึงหรอกมันเป็น feel ว่าเป็นห่วงมากกว่าเพราะว่าเหมือนว่าเรามีเงินหรือธุรกิจที่ทำด้วยกันเลยก็เป็นห่วงการใช้
ร้อน
เออ
เงินมากกว่า
ใช่
และอย่างภาพล่าสุดที่มันเป็นไวรัล เราทำเพราะ
ทำหนูทำแกล้งเขาเฉยก็แบบเป็นคอนเทนต์เล่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแกล้งเขาเฉย
เออ แล้วเขาว่าไงบ้างอ่ะ
เขาก็ง้อหนูทุกวันแต่หนูไม่กลับไปอยู่แล้ว
โอ๊ย
จริงป่ะคุณ
ยังไง
แป๊บนึง
นารา
เนี่ย
ทำไมคำตอบมันดูยกดู
น่ารัก น่ารัก
ไม่มีค่ะก็
หนูเชื่อว่าคนดูดูออก
ยังไง
ยังรักเขาไหมยังรักเขาไหมยังรัก
ในฐานะคนดูถ้าไม่ได้ฐานะเป็นพี่สาวในฐานะคนดูดูยังไง
ชีอ่ะรักของชิว และชีก็ไม่ยอมให้ไปไหนด้วย
ไม่ได้รักแล้ว
เพราะขนาดล่าสุดยังไปแต่งหน้าให้เขาเลย
คือ
คือเขาอะปากบอกไม่รักแต่ใจอะ
ไม่
แม่10 กว่าปีนะเว้ย
เอาจริงนะคือ3 เดือนบอกแล้วไงว่าตอนนี้หนูตัดใจจริงๆก็คือเหมือนว่าไม่ได้รักกันแล้วจริงๆแต่ว่าเป็นห่วง
ไม่รักเลยเหรอตอนนี้ไม่รักแล้วเหรอ
ผูกพันมากกว่าเป็นห่วงเป็นห่วง
เออ
ใช่ก็อาจจะแบบว่าพอเริ่มจากการเป็นเพื่อนแล้วมันเป็นแฟน10 ปีมันมีแบบระยะแต่อย่างหนูเลิกอะไรเลิกไง
เออ อ่า
หนูไม่แอบ
แล้วมีใหม่ยังเรามีใหม่ยัง
ไม่มีเพราะว่าหนูรู้สึกไม่อยากมีใคร
เออ
แต่ว่าก็ฝากธุรกิจของเราสองคนด้วยเดี๋ยวจะมีการออกเสื้
ใช่แล้วก็
อ่า
ใช่
อแล้วฝากให้แม่ด้วยเนาะ
มีมันด้วยมีมันด้วยใช่ไหม
มีพี่มันด้วยพี่มันจะอยู่เบื้องหลังในเรื่องของโครงการแล้วก็เสื้อตัวนี้ที่หนูออกทำมาจะเป็นเสื้อตัวตนนาราการเริ่มใหม่แล้วก็จะได้หมดนี้
อ่า
ใช่
อยากมีวันหนึ่งที่มาเปิดแบรนด์แล้วตั้งนักข่าวมีบ้าง
เอ อ
วันนี้นักข่าวแม่ ไม่หมายถึงว่า
เอาไปเลยนะ
นักข่าวมาเองไม่ได้จ้างเขาเชิญ
เชิญเชิญ
มา
มา
สื่อมวลชน
เอง
อ้าวหนูเห็นเขามีการจ้างมีอะไรอ่ะอ๋อเหรอ
มาทำงานเองจ้ะ
อ๋อเหรอ ขอบคุณ
ไม่กลับมาที่ฟุ๊กก่อนรู้สึกไงเวลาลูกเราลงคู่กับมันน่ะแล้วหลายคนก็บอกว่าอยากให้
ขอบคุณ
return กันเรารู้สึกยังไงคำ
ก็เข้าใจอะเพราะเหมือนแฟนคลับเขาก็อยากให้แบบเขาอาจจะติดภาพชินมา10 ปีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็นั่นแหละก็บอกแล้วว่าก็เจอกันแบบทีละ2 วันแล้วก็เวลาเจอกันก็ถ่าย
คนอื่นเขาจะเข้าใจผิดไหมว่าเราจะ
3 เดือนแรกคุยกันค่ะแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วก็เหมือนว่าใครอยากแซวก็แซวไปเพราะเหมือน ก็ไม่แทบไม่ได้เจอกันเลยแล้วเขาก็มีกลุ่มเพื่อนของเขาพี่ก็อยู่กับหนู
นาราต้อง concentrate
ซึ่งอ่ะเอาความเป็นจริงเลยนะเขาตอนนี้เขาก็เริ่มเปิดใจหนูก็เริ่มเปิดใจมี
อ่า
คุยกับคนอื่นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
และถ้าสักวันหนึ่งจังหวะโลกมันหมุนกลับมาที่จะต้อง
ใช่
มาเป็นมันคู่เหมือนเดิม
หนูว่านะก็เป็นเรื่องของอนาคตอยู่ดีคือหนูก็
อ้าว ดาราสาว
หมายถึงว่าไม่ใช่ดาราเลยว่าหนูก็ไม่รู้จะตอบว่าอะไรตอนนั้นอะแต่ว่าก็ยังทำงานด้วยกันตลอดครับ
แต่ขอบคุณในคนที่ก็ตามเชียร์คู่เรา
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยแบบมากๆมากๆเพราะว่าดีใจมากๆที่แบบคนอยากเชียร์ให้เราแบบว่ากลับมาคบกันแต่ว่าก็มันเป็นเรื่องของอนาคตตอนนี้ก็ต่างฝ่ายต่างแบบไปโตของตัวเองค่ะแต่ก็ยังมีธุรกิจด้วยกันเฉยๆ
ขอบคุณมาก
นาราเรื่องสุดท้ายคนเป็นห่วงเราเรื่องลิขสิทธิ์ The Face ที่เราทำเออเราอาชี้แจงตรงนี้หน่อย
อ๋อ คือต้องพูดตรงๆว่า The Face เนี่ยเป็นที่หนูชอบมากอันนี้พูดเรื่องเลยคือ
เออ
The Face เป็นก่อนอื่นต้องกราบขอบคุณทุกคนเลย
เออ
ไม่ว่าเพจไหนตามเรื่อง The Face ที่เขากลัวเรื่องลิขสิทธิ์เราพยายาม
เออ
safe ที่สุด
เออ
จะบอกตรงนี้ว่าทำเนี่ยไม่เคยได้รายได้อะไรเลย
เออ
เราเสียรายได้ทั้งหมดแบบว่าเราชอบหนึ่งเราออดิชั่นเนี่ยเราไม่ผ่านอยู่แล้วเราสละสิทธิ์และเรารู้สึกว่าเราชอบรายการเราทำเราอยากเข้าไปอยู่ในรายการ ไปดูย้ายเลยว่าดาราสมัครเป็นผู้ช่วยทีมไฟ
เออ
อยากเข้าไปอยู่ในรายการนั้นอย่างมากแล้วสิ่งทุกอย่างที่ทำไปเนี่ย
เออ
นาราชอบและนารารักรายการนี้
เออ เออ
วันนี้หนูอาจจะพูดอะไรไม่ได้แล้ว
เออ
เพราะว่ามันทำไปแล้ว
อ๋อ
ถ้าวันนี้สิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นจริงๆอันดับแรกหนูก็คงต้องขอโทษ
เออ
แล้วก็ต้องรับใช้ในสิ่งที่ตัวเองอะทำลงไปแต่แค่อยากให้รู้ว่าเจตนาอันนี้ที่หนูทำไปอะหนูชอบและหนูรักจริงๆเคยได้ยินคำหนึ่งของพี่เต้ว่าเขาจะเกษียณตอนอายุ40เขาจะหาคนที่แทนเขาเขาถึงจะไปได้หนูคือคนนั้นที่ต้องแทนเขาได้
เพราะความชอบ อืม
เออ
จริง
เลยเหรอ
เพราะหนูรู้ว่าพี่เต้ชอบการอะไรและอะไรได้
เออเออ
ถึงแม้ไม่ต้องอยู่ในตระกูลกตนาก็ได้
เออ
หนูจะสร้างมาใหม่
อืม
การที่ไปแทนเขาได้คือยังไงคือคนที่ครีเอทีฟ
เออ
คือคนที่สามารถคิดรายการอะไรที่คนชอบได้
เออ
The Face ที่หนูทำมาไม่ได้มีหลุดกรอบอะไรที่เราไป cover ทั้งหมด
เออ
แล้ววันนี้หนูพูดตรงๆว่าจะให้หนูทำยังไงอะในเมื่อเราทำไปแล้ว
เออ
สิ่งที่เราทำเจตนารักชอบและอยากเป็น The Face อยากเข้าไปอยู่ในรายการวันนี้ทำแล้วถ้าสมมติเขาจะฟ้องหรือไงก็ตามหนูก็ต้องรับผลเวรผลกรรมที่ทำไว้ จริงๆถ้าวันนี้เขาฟ้องเรียก10 ล้านไม่มี
ไม่มี
จริงหนูก็ต้องยอมเข้าคุก
ไม่ต้องฟ้องแล้วไม่ต้องขึ้นศาลแล้ว
ไปหนึ่งนะไม่มีถ้าสมมติเขาฟ้องขึ้นมาจริงเราต้องยอมเข้าคุก
เออ เออเออ
สองถ้าเขาทำยังไงเราก็ต้องทำตามที่เขาเรียกร้องเพราะสุดท้ายแล้วว่าเราทำไปแล้วแก้ไขไม่ได้แล้ว
เออ ทำไปแล้ว
เออ
ว่าและอีกอย่างหนึ่งแต่หนูเชื่อว่าเขาคงไม่ฟ้อง
เออ
เพราะว่าเขาคงเห็นเจตนาหนู
นี่
เราไม่ทำรายการในโทรทัศน์
อืมอืม
โทรทัศน์เนี่ยมันทำแล้วมันมีเรตติ้งช่องที่เขาได้รายได้ที่ชัดเจน
อืมอืมอืม
ของเราไม่มีรายได้
อืม
ของเราเป็นการที่เราทำเพราะชอบแล้วหนูเชื่อว่าพี่เต้และนาโอมิเนี่ยเขาจะรู้ว่าหนูเนี่ย
เออเราไม่ได้
มีความรักเข้ามาในใจเพราะตอนนี้คนคอมเมนต์ว่าคุณเต้ไม่เท่าไหร่
เออ
แล้วนาโอมิ
แต่นาโอมิอาจจะฟ้องเราเข้าคุกแน่นอนเราบอกว่า
อ่ะ พูดอังกฤษด้วยแปลเป็นอังกฤษให้ด้วย
พูดอังกฤษ
คืออยากจะบอกว่าจริงๆเราชอบมาก แต่
ถึงยังถึงอังกฤษยัง
พูดตรงนี้อะไรนะคนคอมเมนต์ว่าคุณเต้จะฟ้องไหมเขาบอกว่าคุณเต้น่าลงน่ารักโอเคเข้าใจแต่นาโอมิเอามึงเข้าคุกแน่นอน
เฮ้ย
แต่เราพูดว่าจริงๆถ้าคนเข้ามาหาเราจริงเขาจะรู้ว่าใจเราอะไม่มีเจตนาหาเงินแต่เรารักรายการเขา
อ่ะสื่อสาร
ถ้าอยากจะบอกกับนาโอมิว่า I believe that and not to play game. We would like the fate and together. I touch and not together. Last week you did my team, but today is my turn. You ผมตรง and not I บองซี you same same beautiful and not to play game. I same same G Bell and not to play game. We would like I love
รักนี้
Sabina. I love last week. I love pencil. แค่นี้แหละแม่ วันนี้หนูแต่วันนี้หนูมีความสุขว่าหนูได้ทำตอนนี้อยู่ในเรือนจำหนูอยากทำอะไรหลายอย่างไม่มีโอกาสได้ทำวันนี้หนูได้ทำแล้ว ถ้าอะไรมันจะเกิดก็ยอมรับแค่นั้นเอง
ความสุขของเรามันแลกหมดไปกับกี่ล้านในการที่แบบสร้าง production จ้างเอย
อันเนี้ยสาม EP ที่ทำมาหมดไป1,700,000 บาท
โอ้
แต่เขามีกังนำคลินิกจ่ายให้ แต่ว่าเราไม่ได้อะไรเราเหนื่อยด้วย แล้วก็มีส่วนตัวที่เราจ่ายดารามาเล่นกับเราเยอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าโอเคขอบคุณ ได้คือได้ความสุขหมดเลย ไม่ได้อะไรเลยแบบโอ๊ยล้านเจ็ดเราไม่เอาเงินใช้นี่ล่ะเขามีคนมาจ่ายให้ เราไม่ได้ว่าได้สปอนเซอร์มา4 ล้านแล้วเข้ากระเป๋าเราไม่ใช่เราแค่เขาจ่ายค่าตากล้องค่าอะไรแค่นั้นเรามีความสุข
อยากบอกอะไรคนที่เขาชื่นชอบเขาบอกว่ามันสนุกกว่ารายการจริง
อ๋อจริงเอาคนคอมเมนต์ไม่แต่จะบอกว่าวันนี้หนูเข้าใจกันเป็นอาจจะเป็นอะไรแบบใหม่ๆ
เออ
แต่เราก็รู้สึกว่าขอขอบคุณทุกคนที่ชอบแล้วก็ดูให้ทุกคนดูมีความสนุกสนานเฮฮาเชื่อว่าถ้ามันจบ EP 5แล้วมีปัญหาอะไรไปน้องวอล์กเจอกันแม่
ไม่ต้องถามกันถ่ายทำยังไง เขาจบ EP หนึ่งเราทำเลยหรือว่ายังไง
ไม่เราถ่ายไปเลยเรา cover จากซีซั่น2ซีซั่น3ซีซั่น4กับแคมเปญที่เราชอบ
อ๋อมีใจต่างๆมีคุณจะรอดไหมมีคุณจะรอดไหม
ใช่แค่นั้นเอง
ไม่ได้เชิญ
ติดงานเธอติดงานถ้าพี่บางแสนไม่รู้เป็นโรคอะไร
นี่ไง
อ้าวแต่นี่อะไรอ่ะ
บางแสนมีน้ำทะเลไงแม่
เอาฝากหน่อยฝากมีกี่พี
สุดท้าย ฝากให้สาม mentor สาม mentor ด้วย
ฝากสาม mentor นะทั้งของเราก็คือปาอันหนูและพี่เพชรขอบคุณมากที่มาร่วมรายการแล้วก็ขอขอบคุณ The Face ให้ลูกสาวได้ทำเหอะหนูไหว้แหละไม่มีได้รายได้ไม่มีอะไรเลยมันไม่ใช่รายการโทรทัศน์แต่ว่าจริงๆแล้วว่าให้ทุกคนดูมีความสนุกสนานเนี่ยอาจจะมีคนถูกใจผิดหวังกับรายการเพราะเราอะชอบ The Face มากเรารู้หมดเลยนะ
โอเค
ดาวสตาร์เรารู้หมดเลยถ้ามีรายการที่ไปแฟนพันธุ์แท้ The Face ฉันไป
ไปดูหน้าปุ๊บดิเหมือนไม่เชื่อ
เชื่อ
อยากให้ทุกคนรอดูแค่นั้นเอง
เชื่อเหรอ
อ่ะก็ฝาก support น้องนั่นแหละ
เออ
ตอนนี้น้องรับงานแล้วไม่รู้ก่อนอันนี้ไปไหนมา
ก็พี่เตกรุงเทพไปแม่ โอเคชอบถามพี่ดอกเรื่องคุกอ่ะ
โอเค โอเค
ขอบคุณนะคะแม่ขอบคุณค่ะ
โอเคถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
ขอบคุณนะคะ แต่จำไม่ลืมเลยสัมภาษณ์เพราะเราแบบไม่ได้เบอร์ดังอ่ะเนาะเขาเลยไม่อยากสัมภาษณ์แต่วันนี้ขอบคุณมากทีวีพูชอบเอาคลิปไปลง
ไม่พอแล้วอีแบมเก็บไม้ยื่นอยู่นั่นน่ะ
พี่ฟอก พี่ฟอก
เอามา
พี่ฟอก
ถ่ายรูปถ่ายรูป
อีแบมก็ยืนถือด้วยสามแต่ก็ยืนถือ
เอาก็มันตลกอ่ะ
ไม่เก็บไม้ก็ยืนอย่างเงี้ย งงมาก
เหนื่อยมาก
โอ้ยอยากได้อันเนี้ยให้กำลังใจอ่ะ พี่แบน ให้กำลังใจชายแดน
กล้องนี้ต่อจากกล้องนี้นะจ๊ะ
เก็บไว้ออนไม่ออนค่อยว่ากัน
นารามาเดี๋ยวเขาบอกเราพอกผิวพอกสิ่งเนี่ย
ทั้งแม่
ได้ภาพ
<laughs>
ของกล้องนี้หน่อยภาพนิ่ง
นี่ผิวจริงนะจ๊ะเออ
พี่แบน
พี่แต่ตู้เลยครับ
ตักได้ไหม
อะไร
ให้กำลังใจนารามองสายตาเดี๋ยวอย่า
ตั้งใจชายแดน
ได้เอาไปลงท็อปหรอหรืออะไร
ตัวจริงมาก
ถ้าเอาไปลงท็อปก็ไม่ต้องเอาไปใช้ทำไม
ไม่ก็แบ่งกัน
อ่า
นาราขอให้กำลังใจชายแดน
เออมา
เรดี้เหรอ
ไม่อยู่ไหนไวเลสได้อยู่
เราจะได้ถ่ายกับพี่ถามวะ
ไวเลสอยู่นี่
ขอเข้าใจหน่อย ขาว
เอาออกแล้วเก็บไว้เก็บ
พี่มุกไปถ่ายสิ ไปถ่ายเลยเขารออยู่น่าเกลียด
แต่
น่ารักด้วยนะ
นาราบริจาค
เขาได้เงินหนูคนเดียวเลยแต่
โม
ได้เราเพิ่งบริจาคไปเมื่อ2 วันที่แล้วเอง
โอเคเอา
แค่ใครเนี่ย
นะหนึ่งสองสาม
นาราค่ะขอให้กำลังใจทหารว่าไงคะ
เราบอกว่าถ้าสมมตินะไม่ติดว่าหนูติดงานนะหนูจะเป็นที่เลยหนูทำงานอยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้ติดทางวันอยู่ซึ่งขอเป็นกำลังใจให้กับทหารทุกคนที่เสียสละกับบ้านเมืองเราหนูเห็นคลิปมันตกใจมากแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ควรจะเกิดขึ้นในบนโลกเราแล้วว่ามันรู้สึกว่ามันคือความรุนแรงพวกเราทุกคนบนโลกนี้ไม่มีความชอบความรุนแรงอยู่แล้วเราควรที่จะรักกันแล้วก็ เป็นความสามัคคีอ่ะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ในเมื่อมันเกิดแล้วสู้ทุกวิถีทางเอาให้มันชนะเอาให้มันรู้เห็นไปเลยสังเกตเลยนะว่าของเราเนี่ยเป็นการตอบโต้ที่ไม่รุนแรงเลยแต่มันเนี่ยเอาแบงค์มาฉีกเอาอะไรมาเหยียบย่ำรู้สึกว่ามันเป็นการกระทำที่ไม่สมควรเรารู้สึกว่าตรงเนี้ยมันเราไม่ทำอ่ะดีแล้วและอย่างหนึ่งขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวทหารทุกคนให้ผ่านตรงนี้ไปให้ได้อย่างหนูบริจาคไป100,000ก็อาจจะช่วยอะไรไม่ได้มากแต่ช่วยได้ใจเป็นเงินส่วนตัวที่เราทำมาหากินถึงแม้ใครจะบอกไม่เอาเงินไปใช้หนี้อะไรก็ตามแต่สุดท้ายนั่นแหละก็คือช่วยด้วยใจของเราแค่นี้นั่นแหละก็มีความสุขแล้วค่ะ
เหมือนพอเกิดเรื่องปุ๊บนาราก็แบบช่วยบริจาคทันทีเลย
ช่วยบริจาคทันทีคนแรกๆไอ้ไปละกีฬาลงไม่เคยเพจไหนไม่ลงเลย แต่คนอื่น
มันลงว่าบริจาคไง
แต่คนอื่นดาราให้หมดเราก็ไม่ได้ซีเรียสหรอกหนูว่าทำไปแล้วก็ด้วยใจแค่เราคนรับรู้หนูก็ดีใจแล้วให้แค่ว่าเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยวันหนึ่งอ่ะเรามีแต่ปากที่ช่วยเขามันไม่เห็นผลหรอกแต่ถ้าเป็นส่วนหนึ่งที่ไปช่วยเขาจริงๆแล้วอ่ะมันอย่างน้อยเนี่ยคนที่ล้มก็มีชีวิตดีขึ้นแค่หนูก็สบายใจแล้วครับเพราะเราเคยล้มมาก่อนแค่นั้นเอง
อันนี้จะมีแผนจะบริจาคอาหารอะไรเพิ่มเติม
ไม่มีแล้วจบที่100,000แล้วก็เราก็จะมากินต่อหนูเป็นคนที่แบบว่าต้องพูดตรงไม่แอปอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมากก็คือ100,000คือจบสำหรับตัวนาราแค่นั้นเอง ใช่
อย่างมันมีภาพแบบโจมตีโรงพยาบาลเงี้ยดาราเห็นแล้ว
เสียใจมากมันไม่ควรเกิดขึ้นในประเทศเราแล้วไม่ควรเกิดขึ้นกับใครก็ตามเพราะสิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นความรุนแรงโรงพยาบาลคือสิ่งสำคัญต่อประชาชนมากไม่ว่าโลกไหนก็ตามแต่คุณทำอย่างนี้มันคือสิ่งที่ไม่ใช่คนแค่นั้นเองแม่
อย่างทางกัมพูชาเองตอนนี้ก็ยังไม่หยุดยิงอะไรเงี้ยบอกว่าเหมือนแบบ ยิงแล้วแต่มันไม่หยุดอะไรอย่างเงี้ย
ช่างแม่มันเถอะชีวิตมันต้องตายหมดนั่นแหละถึงจะให้รู้ว่าคนหยุดมันเป็นยังไงแต่ประเทศไทยสู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะขอบคุณนะแม่
นารามีอะไรอยากฝากทางด้านฮุนเซนไหมคะ
อ๋อยังไม่จบอีก
เอออวยพรยังไง
ไม่รู้จักคือใครอ่ะ
สมเด็จฮุนเซนนี่ไงผู้นำกัมพูชา
เออ
คือเราพูดไปก็ไม่รู้เรื่องเพราะว่าอะไรรู้ป่ะถ้าพูดรู้เรื่องมันคงไม่ยิงหรอกแม่นึกออกป่ะพูดกับคนแต่ไม่รู้เรื่องช่างแม่มันเถอะพี่ขอบคุณแล้วบ๊ายบาย
เลิศ เอ้าไม่เดินกลับมาไม่เดินกลับมาผลิตภัณฑ์น่ะ
ขอภาพนิ่งก่อน
ครับนี่อะไรอีกอ่ะ
ผลิตภัณฑ์น่ะ พอทำอย่างนี้ที่มันต้องมีผลิตภัณฑ์แล้วตอนจบอ่ะ
ภาพนิ่งภาพนิ่งเดียว
เออมันต้องมีอย่างนี้
กล้องนี้หนึ่ง
อาภามิ
ผลิตภัณฑ์ไม่ได้เอา
หนึ่งสองสาม
นาโอมินาโอมิ เดอะเฟสนาโอมิหนึ่ง
โอเค โอเค เรียบร้อย
มันไม่ใช่การคอร์รัปชันไงมันเลยส่งไม่ได้แล้วไม่ได้
ไม่ใช่แต่ว่ามันคนดีกว่าไง
ตลก
ไม่มันดีกว่าเขาไงเพราะว่า
อ่า